เทียบกับเครื่องบินเนี่ย มันต้องกะให้ตรงก่อนถูกไหมครับ ใช่ครับ แล้วเวลาเข็นต้องระวังด้วยดี ใช่ครับ ระวังจะชนเครื่องครับ ชนไปก็เจ๊งเลย สวัสดีครับ วันนี้มาทดลองกัน สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวมาลองดู ว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมอยากจะดูว่า ผมเข็นขึ้นไหวไหม แต่ถ้าปกติถ้ามันมีแรมอย่างเงี้ยเขาจะต้องเข็นให้จะมีเจ้าหน้าที่เข็นให้เราใช่ไหมครับ
เราไม่ต้องการ เอาจริงๆคือไม่ต้องการให้ไป
ไม่ต้องการ
ใช่ค่ะต้องให้เราสามารถไปได้เอง
อันนี้เข้าใจแถมแม่งบางทีมีคนมาแย่งเราจอดอีกเนาะ
ใช่ครับวันนี้ก็มีครับ
ฉะนั้นถ้าใครไม่พิการมาจอดของเรานี่ต้องล่อให้พิการเลยเนาะ
วันนี้ก็มี
อยากให้ออกกฎหมายเลยค่ะแบบเหมือนแบบว่า
เมืองนอกนี่เขาลากรถเลยนะ
แบบปรับ
คนไม่พิการมาจอดที่คนพิการมีสอง option คุณจะลากออกหรือคุณจะถูกทำให้พิการ แล้วอีกอันหนึ่งที่ผมอยากถามคือ ไอ้ที่พวกเราขึ้นอยู่บนเครื่องบินแล้วเนี่ย เครื่องบินเขาจะต้องมี รถเข็นอย่างนี้ไหม
รถวีลแชร์ตัวหนึ่งแต่ตัวเล็ก
ใช่มันต้องเล็กเพราะว่ามันจะต้องเข็นเข้า
ต้องค่ะ
ตรงกลางได้ อ้าวโอเค อันนี้เดี๋ยว
นะคะ เครื่องบินเนี่ย น่าจะ
ให้ว่าคือ เราเห็นใจพี่น้องคนพิการแต่ขณะเดียวกันก็ต้องเอาใจเขาใส่ใจเราก็ต้องคิดเผื่อทางสายการบินด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูว่าจะทำยังไงเพื่อให้มันหาอะไรที่มันลงตัวได้ คือไอ้จะตามเราอย่างเดียว มันก็บางทีมันก็ไม่ได้ ไอ้จะเอาตามสายการบินอย่างเดียวมันก็ลำบากพวกเราเหมือนกัน ฉะนั้นมันต้องมาดูว่าอะไรที่พวกเราพอรับได้ อะไรที่สายการบินพอรับได้เราเจอกันครึ่งทาง นะครับแต่ว่ายังไงเสียมันก็ต้องทำให้เราสามารถ dependent อยู่ตัวเราเองได้มากที่สุดนะเข้าใจรับกันบ้างรับกันบ้าง ผมถึงมานั่งเนี่ยตอนนั้นไม่รู้ได้ดูข่าวกันหรือเปล่าที่ผมลงโอ้โหเนี่ย อีล้อหน้าเนี่ย ตอนนั้นล้อหน้ามันประมาณขนาดเนี้ยมันไม่ใช่ใหญ่อย่างนี้ โอ้โห ลงมานี่เกือบคว่ำเลย ครับวันนี้เราอยู่กันบนเครื่องบินภายในประเทศนะครับ มาลองทดลองกันดูครับว่าแรมที่ใช้สำหรับพี่น้องคนพิการนั้น มันมีปัญหานะครับ มันมีอุปสรรคในการใช้อย่างไร ทั้งในส่วนของผู้ใช้และผู้ประกอบการก็คือสายการบินและก็การท่า แล้วเราจะต้องมาหา solution กันครับว่าจะพบกันครึ่งทางได้อย่างไร วันนี้ได้ความรู้หลายอย่างมาก เดี๋ยวเราจะไปแก้ปัญหาให้กับพี่น้องคนพิการ และทำให้สายการบินและการท่าไม่ลำบากกันครับ